ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านแหละก็กำลังอยู่กับพานทื่อพี่น้องผม พานทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมี ช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผม ขอบคุณสมาชิกและก็บ่าวกายเด้อที่เตือนมาสมาชิก เอฟ ซี เฮาบอกว่าออกทงหาอยากหากินแน่ว่าสั่นพานทื่อจัดให้เลย บ่าวมีก็บอกอยู่ได้ว่ามันห่างมันหายมันไปโดนแล้วว่าสั่น ครับพี่น้องผมสวัสดีครับพี่น้องเฮา กับช่องอีสานบ้านของเอง กับพี่กับน้องเฮาเฮาถูกขู่ทุกท่านละพี่น้องผมเฮ็ดตามใจ เอฟ ซี ที่ขอมาพี่น้องบอกให้หาอยากหากินหาปลาไหลซะเลยพี่น้องผมเอาสุดยอดของป่าเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันได้อยากได้กินกันไปแสบๆเลยคันได้ดอกหวาพี่น้องเอ้ยเอา กะ ด้วยตุ่มจักหลังละพี่น้องนี่ห้วยมันสิบหลังพี่น้องผม สิบหลังเนาะ เอา ผ่านทื่อจัดให้พี่น้องเอ้ย เงี้ยใช่หรอผ่านทื่อ
ใส่เลย
ผ่านทื่อได้เงี้ยยังครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยงนะพี่น้อง
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หอยเชอรี่
เป็นหอยเชอรี่พี่น้องผม เป็นหอยเชอรี่เนาะครับเนาะ
มันนี่เอาหอยเชอรี่ใส่ลองเบิ่งได้ไหม
คือว่าขี่กระเดียนเอาร่องเป็นเยื่อหอยเชอรี่พี่น้องผมสุดที่เขาได้แปดตัวนั่นเป็นเยื่อขี่กระเดียนพี่น้อง สุดนี่ผ่านทื่อบอกว่าเอาหอยเชอรี่ จัดไปมันคือไปไกลเทบาทมาสีเย็นเย็น เออกวนเราบ่ครับ กวนเราบ่ผ่านเถอะ หึ ปกไว้เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง เบิ่งวิธีการใส่และก็ลักษณะตุ่มนี้เฮาได้แบบมาจาก การได้แบบมาจากใน YouTube แล้วพี่น้องผมข้าวเดียวแล้ว ข้าวเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสาธิตการใส่บอกเหยื่อเหยื่อนี่เป็นหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เหยื่อนี่เป็นหอยเชอรี่
มันนี้
ไปเฮา
มันนี้ลองเชอรี่ได้ไหม
เอาย่างเลยสมบาทนี่บ้าวมีครับรถน้ำกลนพี่น้องผม
งั้นนี่มาใส่นี่
มา
มันคือแปลนเถอะล่ะ
เปลี่ยนอยู่ดิแต่ว่าปลาไหลมาอาศัยว่ามันแล่นน้ำหิมฟังกลางคืนน่ะนะผ่านทื่อ
แม่นบ่
ครับผมเบิ่งใน YouTube ช่องของเขมรแล้ว
บ่
บ้าวมีเบิ่งใน YouTube ช่องของเขมรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาบ่ได้ใส่อีหยังเลือกไอ้หกซ้ำได้ผ่านทื่อเขาแดกเข้าไปรวดแต่ว่าเถือกถูกหลังลั่นกับตุ่ม เถือกหลังละหลายตัวความพี่น้องพิจารณาซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อเขาคือหมานทักแท้ ห่วยน้ำเฮาเดี๋ยวก็สิพาไปลักยามเอ่อ ตรงของนุ่มเหนียงเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งเลยบ่ ตั้งเลยพี่น้องผมนั่น
มันจังสิอยู่เนาะ
ไอ้จังหวานแหละครับผ่านถือบ่หาแนวผมสิอยู่บ่
โอ้ยบ่มีหยัง
ปกพี่น้องปก มันบ่หนักดิ มันบ่หนักเดียวเดียวเดียวพี่น้อง ให้ผ่านทื่อหาแนวมาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
บ่หนักเนาะ
ครับ
มันต้องขั้นแบบนี้มันต้องเฮ็ดใหม่นำตัวนี่
ไม่เสียบบ่ฮะ
แม่น
เอาพี่น้องผม การใส่ก็ บ่มีขั้นตอนหยังยุ่งยากเนาะผ่านทื่อเนาะ ที่พี่บ่าวมีเห็นผ่านทื่อก็ได้ตั้งตุ่มลงไปเลยพี่น้อง ตั้งลงไปเลย ก็ง่ายดีเด้บ่าวมีว่าบอกหอยเชอรี่ก็ทุบใส่โลดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ผลเนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกที่เฮาใส่เหยื่อหอยเชอรี่อ่าพี่น้องสมาชิกก็แนะนำมาอยู่ดอกว่าใส่หอยเชอรี่ลองเบิ่งว่าซั่น แต่ว่าที่ที่ได้ผลดีที่สุดตอนที่เฮาใส่กันก็เป็นขี้ไก่เดียนพี่น้องผม เป็นขี้ไก่เดียนเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยปลาแม่มาห่าวดีครับเจ้าพี่น้อง
ปลาอยู่บ่นะ
เฮาก็สิใส่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเอาไปพี่น้องผม นี่แหละครับหากินสไตล์ลูกทุ่งอีสานอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางทุ่งนาเขาก็ มีแต่หญ้าพี่น้องแจ็คสิให้ว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะคำมาแรงมา กัดสิให้ไปตัวว่าเขางามคักงามเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้ มันมีแต่หญ้าเฮาก็ต้องจำทนละสิบหลังนี่ได้จักสามตัวตัวทอโปรตีนนี่ก็สุดยอดแล้วดิเดี๋ยวนี้ ไปพี่น้องผม นำไป เพิ่นมีเกือบบวกเฮาบ่มีแต่ว่าเฮาก็ขาลุยคือกัน ลงไปพี่น้อง เบิ่งจ่อๆเบิ่งกันเห็นๆนี่แหละ
ใส่ตื้นๆนี่ตัวปลาไหล
จักแล้ว ใส่สูตรแนวใดก็ลองเบิ่ง มีทางเขายืนบ่ผ่านเถื่อ บ่เรียบร้อยพี่น้องผมง่ายๆซ้ำนี่ล่ะ หาไม้ปักจังน้อยบาทนี่ห่วยตะกี้น้ำบ่ทันเต็มพี่น้องผมยีนี่น้ำเต็ม ซึ่งบ้ามีกับบ่ฮู้ดอกว่าอ่า
นักว่าไว้ก่อนกันลม
ครับให้เบิ่งวิธีใส่เนาะพี่น้องเนาะกันตู้อ่ากันตุ่มเฮาล่มเฮาใด โอเคแล้วบ่นี่คือหาเนี่ยปกจังน้อยเนี่ยเป็นหยัง
พอแล้วดิ
บ่ปกบ่ บ่อายเขาบ่ เนาะมันสิอายเขาเด้ปานถือปกเนี่ย อืม ไปพี่น้อง เดินไปด้วยความหวังในดวงใจแล้วพี่น้องผม เราคุ้นสิบ่เดินเดียวดายเด้อพี่น้องเด้อ ลงนี่บ่บาดนี่ เอาลุย ลุยพี่น้องผมเห็นกันไปเต็มเต็มชัดๆเลย หุ่มว่าพอดีเออตั้งมองพักบุ้งพักบุ้งผ่านทื่อ แจ่ม มื้ออื่นมายามพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ คันใส่เยนี่ยามเยนี่ก็เอาปลาไหลมาปล่อยใส่ตุ่มแล้วก็ยามให้พี่น้องเบิ่งท่อนแล้วแม่นว่าผ่านเถอะ มันสิตัวกันคันแนวนั้นพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นการตัวกันเนาะครับเนาะ
มันเข้าคนละเองหลับ
ครับ มื้อเช้าเฮามายามกันยามมื้อเช้าพี่น้องผม มื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าใดยี่สิบสองตุลาบอกวันที่ไปพร้อมเลยพี่น้องเพื่อเป็นความชั่วว่าเฮาบ่เฟกเฮาบ่ตัวเฮาบ่เอาปลาไหลเลี้ยงมาใส่ในตุ่มเรามายามให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ได้อยู่ที่มืออื่น ได้บ่ได้อยู่ที่มืออื่นพี่น้องผม
เคยก็แข็งแล้วล่ะ สามสอง
โอ้โหพี่น้องผมเดี๋ยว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 บ้ามีมีของดี บ้ามีมีของดีมาฝากพี่น้อง ตรงข้าเจ้าตรงตรงตรงเอาผ่านถือไปเบิ่งเฮ็ดหยังใส่บ้ามีเบิ่งนำว้า ห่วยผ่านถือเดี๋ยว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  บ่เอาแต่ว่าเบิ่งของข้าเจ้าเนี่ยว้ายพี่น้องผม โอ้ย ตรงพี่น้องเอ้ยตรงแตกเดอะซีรีส์พี่น้องผม ตรงแตกเดอะซีรีส์เด้อพี่น้องเด้อ ของคุณพ่อสวัยพี่น้อง ปลาเต็มเลย <laughs> อันนี้น่าสนใจกว่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น่าสนใจกว่า
เป็นที่ว่าปลาไหลเนี่ย
โอ้ฮะ
น้ำมันถึงมันลงอยู่บ่
บ่แม่นเด้ผ่านเถอะห่วยดีที่สุดน้ำมันไหลมาตะพุ่นพี่น้องน้ำมันไหลมาตะพุ่นมาลงนี่เนาะผ่านเถอะเนาะ มาลงนี่ มาลงนี่แล้วก็ เห็นเป็นปลา หลักสว่าพี่น้องมันสิอดใจได้ว่าล่ะนี่ มันสิอดใจได้บ่ล่ะพี่น้องปลาล้วนๆพี่น้องผม <laughs> เอ้ยเฮ็ดจังไดดีวะ อุ้ยปลาทั้งนั้นเลยพี่น้อง มีแต่ปลา อุ้ยพี่พันทื่อพันทื่อ พูดน่ะ อุ้ยเอ้ย ตรงแตกเดอะซีรีส์พี่น้องมันยุกก้นมันไหม บักหลายเลย
ไป
นี่เอานี่เอานี่เอาเห็นบ่นั่น
มันมีแนวใส่
<laughs> ฟาดเตือ
นี่ที่ถุงอย่างไร
จัดจัดจัด โอ้ยพี่น้องผม
เดี๋ยวมันว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นก็สิมายามตัวเบิ่งเอาพี่น้องผมเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ตรงแตกเดอะซีรีส์พี่น้อง นี่ตาอ่อนซ้อนพี่น้องผม เป็นตาอ่อนซ้อนเป็นอย่างยิ่ง ขึ้นออกขึ้นเข่าได้พี่น้อง มันบ่เป็นตรงเจ้าของ อดด้วยใจ อดด้วยหัวใจ โอ้ยพี่น้องผม โอ้ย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 พี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ยพี่น้องเลย เบิ่งเอาพี่น้อง ยุก้นนี่ก็มี ยุก้นนี่ละกะมันบ่ทันตกลงมาก้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ยตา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 ยปลาล้วนๆพุ่นอีกตรงหนึ่งพี่น้องผม พุ่นอีกตรงหนึ่ง เออเอาจังใดดี อันตรงนั้นของนุ่มเน่ง ห่วย มันจังใดล่ะผ่านถือเฮา <laughs> พุ่นกระตรงไป ผ่านถือตะบะแตกพี่น้องผม <laughs> ว่าใส่ตุ่มผ่านถือตะบะแตก โอ้ยแถวนี้วืด มัน น้ำผู้นี้เขาก็หาเอาซะเนาะ ไปพี่น้อง เอากะลอกัน เว้าเรียนหยอกนัวหัวมวนพี่น้อง หยอกนัวหัวมวนซื่อๆดอกไผสิไปเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นของเจ้าของเฮ้ย เอาเอาเบิ่งผ่านซื้อใส่ดีกว่ายัดไอ้นี่พี่น้องผมของอีหยังที่บ่แม่นของเขาไปหาเห็ดเฮ้ย ใช่ลาบปากจะมาโอ้เพิ่นได้มองเหมาะพี่น้องผม คาดว่าหลังนี้นี่ โปรตีนมีแน่นอนพี่น้องเอ้ย โปรตีนมีน้องแน่นอนผู้ชายคนนี้เพิ่นสิพาเฮ็ดหยังเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ชายคนนี้เพิ่นสิพาเฮ็ดอีหยัง ว่าหันเฮาก็ไปเจอกับตรงแตกเดอะซีรีส์มาแล้ว โอ้ตกดิตกดิตกดิพี่น้องตุ่ม ตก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 น้ำไหลที่เขาบ่ละน้ำไหลปานนี้ อืม เอา ไปพี่น้องบ้าวมีรถ โอ้ยโศกมานทำโป่งแล้วพี่น้องนะอยู่บ่อยู่ก็เห็นปลาบักลาย เอานี่พี่น้อง เปล่าลงให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงแรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาใส่ตุ่มให้พี่น้องเบิ่งกันตุ่มปลาไหลกับผ่านทื่อพี่น้องผม ง่ายที่สุดตั้งไว้ซื่อๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะตุ่มนี่ ตะกี้หนูก็หลายคักหิมห่วยคู่มือนี่เสียไปใส่เบิดบุนี่ หากินยาก ห่วยเฮาก็น้ำเต็มห่วยเต็มห้องแล้วพี่น้องผมมาก็มาผิดย่ามฝนก็ได้ย่ามอยากให้มาบ่มา ก็เลยมาลองกันเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยว่ามันสิถือบ่ถือเนาะครับเนาะ เสียบทางใดลำจังสิอยู่ผ่านถือ ตั้งไว้ซื่อๆดิเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ เอาไปไปไป
อ่าเห็นสามหลัง
ไป ใส่เกินว่าเบิดละพี่น้องผมเดี๋ยวอยู่สามหลังเนาะพี่น้องเนาะ คำมาแรงมาพี่น้องผมเอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านก็เองพี่น้องผมมือนี้ครบทุกรสชาติเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นการใส่ตุ่มให้พี่น้องได้เบิ่งกันเห็นปลาลงตรง สดสดพี่น้องผมบรรยากาศแนวนี้ทางอีสานหาเบิ่งยากล่ะกะ สมใจขาบอกให้หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ กระดังที่เช่นเก่านั่นแหละบ้ามีก็จะบอกเพิ่น มันบ่เป็นของเฮาเฮาอย่าไปเอา บ่ดีบ้ามีก็ทำทาไปอย่างสั่นล่ะพี่น้องผมทำทาไปอย่างสั่นพี่น้องเนาะอย่าไปคิดหลายพี่น้องผมอ่ะฝากกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องผมขอได้รับความขอบคุณจากอีสานบ้านข่อยเองขอบคุณครับสวัสดีครับ